สวัสดีครับ ผม เริงศักดิ์ ภักดีราชนะครับ ตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทแหลมเขาชิปปิ้ง นะครับ ก็ บริษัทเราก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ ผลิตไม้ชิ้นไม้สัก ยูคาลิปตัสส่งออก ต่างประเทศนะครับ ก็วันนี้ได้อบรมเกี่ยวกับ Cost Management นะครับ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ พฤติกรรมของต้นทุน โดยภาพรวมแล้วก็เกี่ยวกับ ต้นทุน คงที่ นะครับ ต้นทุนผันแปร ต้นทุนกึ่งผันแปรว่า มี ค่าใช้จ่ายอะไรที่อยู่ในหมวดของต้นทุน แต่ละประเภท ต้นทุนแต่ละประเภทเนี่ยมันก็เข้าไปมีส่วนร่วมกับ กิจกรรม แต่ละกิจกรรมนะครับ ในกระบวนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Input นะครับ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ส่วนของ Process มีกิจกรรมเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง และ Output มีกิจกรรม ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ แต่ละตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ สัมพันธ์เกี่ยวกับ ค่าใช้จ่าย หรือกิจกรรมที่ แบบกิจกรรมที่ เราควรหลีกเลี่ยงนะครับ เรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องเวสต่างๆ ที่ ที่เราต้องควบคุมไม่ให้เกิด หรือกิจกรรมที่ไม่ก่อให้เกิด value added ตัวนี้เราก็ต้องต้องต้องมาดูนะครับ หรือ เอ่อ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับกิจกรรมที่ที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เกี่ยวกับบริษัทก็ ควรไม่ไม่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะ ตรงนี้เราก็ จะนำความรู้ ไป ปรับปรุง แก้ไข งานของบริษัทเพื่อให้ มีการ พัฒนา เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับพนักงานเพิ่มขึ้นนะครับ